ในที่สุดสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นแล้วค่ะทุกคน หุ่นยนต์ขายผัดกะเพราหุ่นยนต์ขายอาหารตามสั่ง เอาผัดกะเพรามาจากจานในอ้าย มันล้ำจริงๆค่ะ นี่คืออยู่ในร้านอาหารนะคะ นี่คือหุ่นยนต์ลวกก๋วยเตี๋ยวค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ มนุษย์ป้าบ้าพลังนะคะ มันจะล้ำมันจะไฮเทคเกินไปแล้วจ้า มีทั้งหุ่นยนต์ขายอาหารตามสั่ง และก็หุ่นยนต์ลวกก๋วยเตี๋ยว ทีนี้คือเราไม่ต้องมีลูกจ้างในร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วใช่ไหมคะ และนี่คือร้านอาหารค่ะเพื่อนๆ อย่างนี้ก็คือเหมาะสำหรับเจ้าของกิจการที่คิดที่จะทำร้านอาหาร ดูสิคะ เราแค่มีสูตรอาหารแล้ว เราก็เตรียมอุปกรณ์เตรียมเครื่องปรุง เตรียมวัตถุดิบ แล้วก็เอาเข้าไปผัดเลย ทีนี้พ่อครัวก็ไม่ต้องการแล้วใช่ไหมเนี่ย อ้าว คนที่ทำเกี่ยวกับอาหารนี่ต้องคิดหนักแล้วนะจ๊ะ เพราะว่ายุคนี้สมัยนี้หุ่นยนต์ทำได้แทบจะทุกอย่างแล้วค่ะ แถมหุ่นยนต์ไม่ลาป่วย ไม่ลาหยุดไม่มีธุระต่างๆใดๆนานานะคะ โอ้โห มันเริ่มจะล้ำไปแล้ว ถึงช่วงนี้หุ่นยนต์เขาจะติดติดขัดขัดทำอะไรยังไม่ได้เต็มที่ยังไม่ได้ตามหวัง แต่มนุษย์ป้าเชื่อว่าเขาน่าจะพัฒนาไปได้มากกว่านี้ ทีนี้มนุษย์เราต้องหันมาดูตัวเองแล้วจ้ะ เราต้องทำให้มีประโยชน์กว่าหุ่นยนต์แล้วจ้ะ ไม่งั้นเราได้ตกงานแน่ๆเลยค่ะ แต่สำหรับมนุษย์ป้าผู้ที่ทำอาหารไม่เป็น ผู้ที่ไม่ชอบทำงานบ้านมนุษย์ป้าชอบมากเลยค่ะ อยากได้สักเครื่อง เอามาไว้ที่บ้าน เป็นตาฮักปานนี่ให้เคอรี่มาส่งได้บ่เอามาสักเครื่องในเด้อจ้า เคอรี่จ้าห่วยได้มีแนวกินแซ่บกินซุมื้อแล้วบัดนี้อ้วนก็เก้าบัดนี้ข่อย